ปากสั่นเล็กน้อย
พบกันเลยดีไหมครับพบกันเลยดีไหมครับ
ค่ะ ครอบครัวของคุณสุนารีราชสีมาค่ะ คุณแม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเชิญค่ะ อุ๊ย
สวัสดีค่ะ
สบายดีบ่ค่ะ
สบายดีบอ
สบายดีนี่
สบายดี
นี่
อันนี้แน่นอน
แม่ไม่ต้องเกาก้น
ไม่ต้องเกา
เขินแล้วจะเกาก้นเลยฮะ
ไม่ใช่กันดอกก็สบายดีที่โคราชพูดโคราชก็พูดนั่นไงนะ
แหมเหมือนเราเลย
ค่ะ
พูดภาษากลางไม่ได้
ตามสบายเลยครับอยากพูดอะไรเพราะรายการของเราเที่ยงวันกันเองอยู่แล้วนะครับตอนนี้ขอเชิญที่โพเดียมสักครู่ครับ
ค่ะได้เลยค่ะ กันเองอยู่แล้วนะคะ ค่ะ
คุณแม่นะครับคุณแม่มีลูก12 คนเลยครับ แล้วคุณสุนารีเป็นคนที่เท่าไหร่ครับ
คนที่8
คนที่11แม่จำผิด ถูกแล้ว ไปทูลคนสุดท้องหนูรอหนูก่อนไปทูล
11
อ๋อ
อ๋อ คุณแม่ลืมไปเล็กน้อยมีเยอะอะ
มีลูกเยอะ ถ้ามีเยอะมีเยอะต้องเข้าใจ
มีเยอะมากหน้าคล้ายๆกันบางทีเรียกผิดเรียกถูกไหมครับ
นี่หน้าเหมือนกันเลยนะ
มีค่ะบางทีแบบจะเรียกลูกแบบที่บ้านนี่นะคะชื่อทอทหารหมดเลย
ครับ
ทอทหารน่ะ
พี่สาวคนโตแบบเทียมทันทิพย์เที่ยงทอนแทนทิมแท่ง
โอ้โห แล้วคุณสุนารี
โอ้โหแล้วทำไมคุณสุนารีพอดีททหารหมดสต็อกพอดี
ค่ะ เป็นสอเสือมาแทน
ค่ะ ทอไม่
เป็นสุนารี
ค่ะชื่อทิมนะคะ
อ๋อชื่อทีมอ๋อชื่อทีม
ชื่อทิม
อ๋อ
โชคดีนะไม่มีทอน
มีค่ะทอน
เกือบไม่มีทอนแล้วนะฮะ
มีทอน
มีแต่ตายไปแล้ว ตายแล้วค่ะยังไม่ต่อค่ะ
อ๋อแต่ก็อาจจะทอนเงินทอนทองเขียนคนละแบบ
อ๋อ <laughs> รีบเรียกมาเลยนะ แต่ข้างบ้านบอกว่าไม่ได้เรียกทิมข้างบ้านบอกว่าเรียกชื่อเล่นว่าอีแหลม
อุ้ย ทำไมอะ
ทำไมครับ ทำไมครับไปถามข้างบ้านเขาบอกโอ้สุนารีไม่รู้จักรู้จักแต่อีแหลม ทำไมครับ
จริงๆค่ะก็ตอนเด็กๆไม่รู้นะที่บ้านก็เรียกอีแหลมอีแหลมหมดเลย
อะไรแหลมล่ะ
ที่เขาบอกกันนะเขาบอกว่าตอนเด็กๆนี่สุดเสียงแหลมมากเวลาจะร้องเพลงหรือจะตะโกนจะเล่นอะไรนี่โอ้โหถ้า
เสียงแหลม
อีแหลมอยู่ตรงไหนนี่รู้
รู้เลย
แหลมหมด
เลยว่าค่ะแล้วก็คางนี่จะแหลมมาก
พวกศีรษะ
คาง
ศีรษะ
ก็แหลม
แหลมด้วย
แหลมด้วย
หน้าแหลม
ไปถามรูปพรรณสันฐานนะครับข้างบ้านเขาเล่าให้ฟังว่าศีรษะแหลมผมแดงเสียงแหลมคางแหลม
ค่ะ ทุกอย่างแหลมหมด
ก็เลยไม่มีชื่อไหนจะเหมาะสมเท่าอีแหลมอีกแล้ว เดี๋ยวนี้เพื่อนๆยังเรียกอย่างนั้นไหมครับ
เรียกค่ะก็ยังเรียกแหลมแหลมเหมือนเดิมค่ะ
หลายคนในเวลาไปทำบัตรประชาชนนี้เขาจะมีนะว่าแผลเป็นอยู่ที่ไหน
อืม
อะไรยังไงเป็นข้างซ้ายข้างขวาข้างอะไรแต่ว่าคุณสุนารีนะครับที่บ้านบอกว่าแผลเป็นเนี่ย
ใช่ คุณแซม ค่ะ ที่ไหนคะ
อยู่ที่ก้น
อุ๊ย
สองข้างเลยข้างซ้ายเป็นอย่างข้างขวาเป็นอย่างไม่ทราบข้างซ้ายเป็นอย่างไรครับ
โอ้
พอจำได้ไหมครับ
เรื่องมันยาวค่ะแล้วแบบ นึก
ยาวเท่าชื่อหนังคุณกำธรไหมฮะ เป็นมายังไงครับข้างซ้าย
ตอน คือ ตอนเด็กๆนี่นะคะสุดชอบเล่นไฟมาก
อ๋อบั้งไฟเลยเหรอฮะ
ชอบเล่นไฟ ไม่ค่ะคือก่อไฟไงคะหน้าหนาวเล่นกองไฟ
ตกใจนึกว่าบั้งไฟตายเลยฮะ
แรงไปนะ
ก่อกองไฟไงคะแล้วก็ผิงไฟอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับ
พอดีตอนนั้นกำลังจะเข้าโรงเรียนนะคะพ่อ
ใส่กระโปรงชุดใหม่สวยงามมาก
ค่ะพ่อเขาซื้อกระโปรงนักเรียนมาให้ก็ใส่ไปอวดเพื่อนเนี่ยโห
สวย
แช
สวย
เลย
วบแชวบเลยอ่ะ
จริงๆหมุนซ้ายหมุนขวา
ค่ะหมุนซ้ายหมุนขวาแต่ไม่ใส่ชั้นในเลยนะ
สักสนุกละต่อดีกว่า
แล้วไงต่อ
ทีนี้ก็ไปอวดเพื่อนใช่ไหมคะแล้วเพื่อนเขาก็แบบเขาก็ก่อไฟกันทุกคนเนี่ยก็ไปเล่นกับเขาด้วยทีนี้เพื่อนเขาก่อคนละกองละกองแต่สูตรนี่แบบ
ครับ
มันมากเลยก่อสองกองเลยหน้าหลังแล้วแบบหน้าหนาวใช่ไหมแบบ
หน้าหลังหรือซ้ายขวา
หน้าหลัง
<laughs> หน้าหลังค่ะข้างหน้าข้างหน้าด้วยข้างหลังด้วยไงคะ
หน้าหลัง ครับ
หมุนตรงไหนก็เจอ
ก่อแล้วก็นั่งอยู่ระหว่างกลางอะไรอย่างเงี้ย
มีความสุข
ค่ะ <laughs> ก็ผิงไฟแล้วก็เพลินปรากฏว่าแบบจังหวะที่นั่งแล้วแบบลมมันแรงแล้วก็โปรงก็บานไป
บึบ
คุมไอ้กองไฟกองข้างหลัง พอมารู้อีกทีมันก็ไหม้ร้อนมาถึงก้นแล้วค่ะ ก็ตกใจเพื่อนมันก็ร้องแล้วก็วิ่งยิ่งวิ่งมันก็ยิ่งลุกใหญ่เลย วิ่ง ก็เลย ทั้งญาติพี่น้องเลยก็แบบไม่รู้จะเข้ามาช่วยยังไงนะคะก็เลยมีพ่อ
ครับ
เขากำลังช่วยข้างบ้านเขาปลูกบ้านอยู่
ค่ะ
ก็วิ่งมาแล้วก็ มาฉีกเอวกระโปรงไม่รู้ฉีกยังไงแบบหลุดไปได้แบบอย่างรวดเร็วมาก
กระโปรงหลุด
อุ้ยแล้ว
อายุเท่าไหร่ครับ
ก็ประมาณ7 ขวบนะคะตอนนั้น
อ๋อแล้วไป
เนอะ แต่กว่ากระโปรงจะหลุดออกไปนี่นะคะเล่นออกทั้งสองข้างนี่แบบเกรียมไหม้ไปหมดเลย
อ๋อ นั่นคือข้างซ้ายข้างขวาไม่เหมือนกันนะครับข้างขวามีตำนานอีกอย่างตำนานเป็นยังไงครับ
อ้าว ยังไงคะ
ข้างขวาก็เก๋ไปอีกแบบหนึ่ง
ข้างขวาโดนอะไรคะ
โดนหมากัด
อุ้ย ยังไงคะ
แต่ประวัติในการที่โดนหมากัดไม่ใช่ว่าธรรมดาไม่ใช่เดินไปเดินมาแล้วหมากัดนะ
ทำยังไงคะ
คือว่า
ให้พี่สาวเล่าหน่อยคะค่ะ
ให้พี่สาวเล่าดีกว่า
ทำยังไงคะ
ตอนเด็ก เขาปวด
ที่บ้านไม่มีส้วมค่ะ
ค่ะก็ต้องเข้าป่าไป
ก็ ค่ะ
ขุดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ป่า
คือจริงๆแล้ว
ไม่ต้องขุด
ไม่ต้องขุดเลย หยอด
ปล่อยตรงไหนก็ปล่อยคือตอนเด็ก
ไม่ต้องขุด
อนุรักษ์ต้นไม้ไปให้ปุ๋ยธรรมชาติ
คือเด็กๆเนี่ยนะคะอยากจะปล่อยไหนก็ปล่อยได้
อ่าล่ะ
ใช่
ค่ะ
จังหวะก็นั่งๆอยู่แล้วแบบ
เพลินอีกนั่นแหละ
กำลังเพลินเลยแหละ
ค่ะ
ทีนี้ไอ้หมาเจ้ากรรมประมาณ 2-3 ตัว
หมาป่าหรือเปล่า เอ๊ะหมาป่าหรือเปล่า
จริงๆแล้วมันคงไม่ตั้งใจ จะงับสุดหรอกนะคะมันคงจะงับอาหารมันแต่ทีนี้บังเอิญพลาดนะคะ
พลาดไป อาจจะนึกว่าอาหารก็ได้เพราะว่าเพิ่งโดนไฟลนมากำลัง
เกรียมอะไรอย่างเงี้ย
น่ากินกำลัง เปรี้ยวปาก มาถึงสักคำถามหนึ่งนะครับถามคุณแม่กับถามพี่สาวนะครับถามว่าสมัยเด็กๆคุณสุนารีจะกลัวคุณพ่อมากทีเดียวนะครับ
กลัวมาก
ครั้งหนึ่งคุณพ่อแกล้งตวาดขู่ว่าจะยิงทิ้ง ทราบไหมครับว่าคุณสุนารีตกใจมากจนเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
ข้อแรกโอ้โหจำได้เลยค่ะ
ลองทายดูครับ
กระโดดลงน้ำดำไม่ยอมโผล่จนพ่อต้องดึงขึ้นมานะคะข้อที่สอง โอ้โห ฉี่แตกได้ไหมคะ
จะแตกเลยครับ
ไม่
อ๋อ
ปัสสาวะแตกเป็นลมล้มพับไปเลยค่ะและสุดท้าย
ปัสสาวะราดเลยนะครับ
นะคะวิ่งหนีไป4 กิโลเมตรปีนขึ้นไปหลบบนต้นไม้ที่สูงที่สุด ข้อไหนคะ
ฉี่แตกนั่นแหละ
ออกไหมฮะ จริงๆแล้วกลัวคุณพ่อมาก
ตกลงแล้ว
จริงๆแล้วเนี่ยนะมีอยู่ครั้งหนึ่งที่แบบสุกลัวคุณพ่อมากวิ่งหนีพ่อแบบกลัวมากวิ่งร้องไห้ไปประมาณ
ไหมครับ
3-4 กิโลแล้วก็ปีนขึ้นบนต้นมะม่วงที่สูงมากเลยไปร้องไห้อยู่บนยอดมะม่วงอะค่ะ
ครับ อันนี้ ฟังแล้วไม่นึกว่าจะเกิดขึ้นได้นะครับก็คือว่า กันดารถึงขนาดว่ามีน้องอีก2 คน ที่ต้องเสียชีวิตไปเพราะว่าไม่มีรถที่จะไป ส่งโรงพยาบาล
ค่ะเพราะว่า
มีที่บ้านถนนเพิ่งเข้าไม่กี่ปีนี่เนาะ
เมื่อก่อนมันเป็นทาง
ครับ
ค่ะ
เกวียนนะคะช่วงสมัยก่อนเป็นทางเกวียน เวลาป่วยทีกว่าจะพามาหาหมอได้ถึงในเมืองนี่บางทีตายกลางทางอะไรเงี้ยนี่พี่สาวกับพี่ชายที่ตายไปพ่อกับแม่เขาเล่าให้ฟังก็เหมือนกัน
ค่ะ
เป็นไข้เลือดออก เป็นไข้เลือดออกแล้ว แบบ ไม่ไหวแล้วค่ะเพราะทางมันแบบเมื่อก่อนแล้วฝนมันตกเยอะด้วยแล้ว
ต้องอาศัยรถที่เขามาซื้อหมูอ่ะ
ค่ะ
มาซื้อหมูที่บ้านนอก
ก็ติดรถเขาออกไปอะไร
กว่าจะ
ติดรถ
เงี้ยเหรอคะ
ถึงโรงพยาบาลได้แต่เกิดกับคุณแม่ครั้งหนึ่งรู้สึกคุณแม่จะป่วยเป็นทอนซิลอักเสบใช่ไหมฮะ
ก็ออกไป
ว่า
จะไปส่งโรงพยาบาลอาศัยขอเช่านะขอเช่าจากเพื่อนบ้านเนี่ยบอกขอเช่าไปส่งโรงพยาบาลด้วยเขาไม่ให้
ไม่ให้
เขากลัวว่าจะ ไปเสียในรถ
ค่ะตอนนั้น
พอจำได้ไหมครับ
<laughs> สงสารแม่มากเลยนะเพราะว่าแม่เนี่ย
ครับ
แบบเหมือนกับแบบ ความรู้สึกของสุนะคิดว่าแกคงรู้ตัวว่าแกไม่ไหวแล้วแกเรียกลูกทุกคนที่อยู่
ค่ะ
เรียกหาลูกทุกคนเลยบอกให้มาหาแกเหมือนกับแบบแม่ใจจะขาดแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
ก็พยายาม จะหารถไปส่ง
โรงพยาบาล
โรงพยาบาลไปข้างบ้านที่ก็มีรถอีแตนอยู่ ก็บอกนะบอก หนูขอเช่ารถไปส่งแม่ที่โรงพยาบาลหน่อยเขาบอกว่า อุ้ยไม่ได้หรอกเดี๋ยวจะไปตายในรถฉันแล้วจะทำยังไงอ่ะบอกช่วยหน่อยเถอะกรุณาหน่อยเถอะแม่หนูกำลังจะตายหายใจไม่ออกแล้วอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ ไม่ช่วย ก็เลย ให้พี่ๆไปหาครูอะค่ะครูพอดีก็มีรถกระบะอยู่
ครับ
ก็เลยพอดีครูก็ช่วยพาแม่ส่งแล้วก็ไปผ่าตัดแล้วก็หาย
ก็น้ำใจคุณครูนะครับตอนนั้นก็ถือว่าถ้าไม่มีคุณครูช่วยไว้ตอนนั้นก็คงจะ
ค่ะ ก็คงจะ
ไม่รู้จะอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับทุกวันนี้มีเงินแล้วพอที่จะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ได้เราก็นึกถึงเหมือนตอนที่ดูทีวีเอาทีวีไปตั้งให้ดูเวลานี้ทราบว่าคุณสุนารีเนี่ยซื้อรถหลายคันมากเผื่อเพื่อนบ้านด้วยใครมีอะไรเนี่ยให้มาหยิบยืมรถได้
ค่ะ ค่ะ ซื้อทั้งอีแตนแล้วก็รถกระบะ ให้ที่บ้านใช้แล้วก็บอกพ่อกับแม่และพี่น้องทุกคนที่ใช้รถว่า ถ้าเผื่อใครเขาเดือดร้อนมาป่วย อย่างที่เราเคยประสบมา
ครับ
เราควรจะช่วยเหลือเขาไม่จำเป็นไม่ต้องไปเรียกร้องเอาเงินทองค่าที่เราไปส่งเขาไม่ต้องเลยมัน
ให้ความ
ปรบมือให้หน่อยนะครับ ทุกวันนี้ถ้าเกิดคุณสุอยากจะพูดอะไรกับคุณแม่มากที่สุดคุณแม่ที่ให้กำเนิดเราแล้วก็ฝ่าฟันเลี้ยงดูทั้งอุ้มทั้งชูถึงแม้ว่าอาจจะให้ได้น้อยกว่า คุณพ่อคุณแม่สมัยนี้หรือคุณพ่อคุณแม่ซึ่งมีสตังค์มากกว่านี้เนี่ยแต่ท่านก็ให้เรามา จนมีสุนารีได้ทุกวันนี้อยากจะพูดอะไรคุณแม่มากที่สุดครับ
สิ่งที่หนูอยากพูด ตลอดเวลาไม่ค่อยมีเวลาได้อยู่กับแม่เลย
ครับ
ตั้งแต่เด็กๆก็ อยู่กันแบบยังไงล่ะคะเพราะครอบครัวต้องดิ้นรนหากิน
ครับ
เพราะชีวิตทางบ้านก็ยากจนเป็นชาวไร่ชาวนาที่ต้องเช่าที่ไร่ที่นาเขาทำกันนั่นเองหากินไปวันๆหนึ่ง ก็ดีใจที่มีโอกาสเกิดเป็นลูกของแม่แล้วก็ของพ่อนะคะ แล้วก็ดีใจมากที่มีโอกาส ช่วยทั้งครอบครัว
ครับ
แล้วก็ หนูจะช่วยต่อไปเรื่อยๆจนกว่า หนูจะไม่สามารถช่วยทั้งครอบครัวทั้งพ่อแม่พี่น้องทุกคนได้ แล้วก็จะเป็นลูกที่ดีของพ่อกับแม่ตลอดไปแล้วขอให้พ่อกับแม่ สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วอยู่กับหนูไปนานๆเป็นกำลังใจเป็นที่พึ่งทางใจให้หนูต่อไปจนตลอดชีวิตของหนูก็แล้วกันค่ะ
ตอนนี้มาถึงคำถามสุดท้ายดูซิว่าเราจะ ตอบถูกไหมนะครับอันนี้ถามคุณสุนารีนะครับคำถามสุดท้ายถามคุณสุนารีว่าคุณแม่ภูมิใจในสิ่งไหนของคุณสุนารีมากที่สุดลองทายดูครับ
ข้อแรกนะคะ ภูมิใจในความเป็นลูกกตัญญู ข้อที่2ไม่เคยทำให้แม่หนักใจ และสุดท้ายภูมิใจในความที่คุณสุนารีรักครอบครัวมาก
มีอยู่ ข้อหนึ่งที่แบบแม่เขาเน้นอยู่ตลอดว่าการจะทำอะไรก็แล้วแต่ขอให้รู้จักกตัญญูรู้คุณ แล้วมันเจริญรุ่งเรืองกับชีวิตของเราคิดว่าคงจะเป็นข้อหนึ่ง
ค่ะ ภูมิใจในความเป็นลูกกตัญญู
เป็นลูกกตัญญู คุณแม่นะครับภูมิใจในเจ้าทิม ภูมิใจข้อไหนมากที่สุดครับ
ภูมิใจลูกกตัญญูของแม่
ถูกต้องค่ะ